สบายดีมื้อนี้ก็ปัดเข่าลายเนาะ เขาอะ
อืม
ไปส้มกันเนาะงางเลย ไปเบิกรถปั่นนี่
อืมไปไปเบิ่งรถปั่น ไปส้มได้
ไปส้มเบิ่งรถปั่น นี่ก็เพื่อกันมาปั่นเนาะหาก็กินข้าวแล้วก็ลงมาก็กินร่างสีปั่นเนาะ
เวียดหรือคนลาวมาปั่นนี่
ได้แล้วหมวกเวียดเท่านะ
เฮาว่าเวียดเฮาว่าก็มานี่นะ
บาแดด
อันนี้คือเกาหลีนี่
เอาได้แล้วเอา
อืม
เอาเงินให้น้ำมันแรงไปตั้งบ้านกับรถทัวร์ เอาเงินให้อีก
พวกนี้ปั่นเขาอองอำเขานำ
ในฮอดหน้าต้องเงินน้ำเมย์อีกร้อยหนึ่งอีก
บ่ รถไทยแต่ว่านี่นะ
มาเขามาบ้าน
เด้นี่ตัวไทยนี่นะ จะซื้อเท่าไรก็ รถนี่
โอ้ยนักสัมภาษณ์นี่ก็บาด
แสน
เอาห้วยนาไว้เบิ่งไหนเขา
สี่
แสนสี่
สัมภาษณ์เอานั่นน่ะ
แสนสี่สิบห้าพัน
เขาสิออกกันหุ่นอากาศหุ่น
แสนสี่สิบห้า
อืมแต่แต่โค้งในตัวนี้บ่ได้ไล่
เออนี่เนาะตั้งแต่อันนี้เนาะแสนสี่ อันนี้ซื้อได้ไรสะ
ไล่สดบ่นี่นะ
เออ
สองหมื่น
ว้ายไปไล่สดได้เบิ่งมันบ่เว้านั่นน่ะ
หมื่นแปดอันนี้นะ
ไม่ใช่อันนี้
ว่าปิดหน้า
อ๋อโถ
อ่ะปิดหน้าแม่นก่อนมันถ่ายมาทางนี้
จักปีละรถเนี่ยนะ
ได้กันสาม
เออ สามปีนี่คุ้มค่าและกับแสนปลาย
ห้วยได้สองแสนแล้วได้นี่
ป้าโถสปอร์ดอกเนาะ มาบ่บ่อยากลงทุนเนี่ยหม้อแดง
รถนี่นะสามแสนแล้วนะ
เอาบ่กำไรมันน่ะเราอะ
ไล่นะ
เออ เราเราตัวบ่
โอ้ตายแท้
สองแสน
<laughs> ฟังแนวแดนว่านั้นสมาขี้โมตายแทนวะ
บ่เป็นขี้โม้ โอ้ตามความได้
โอ้ ว่าราคาแสนปลาย คันเราบ่ตัว เราได้กำไรสามแสน
มาแต่ขอนแก่นเราได้นี่ไหนมาแต่ขอนแก่นบริษัทเราได้ตัวนี้เครื่องตัวนี้นะ
บอกให้เจ้าเอาแต่โดนเลย
เอามาแต่บริษัทเราได้ดิขอนแก่นเราได้ดินะ
นำเขาเนาะ
เอาฝายางตัวน้อยนะมาปู
เออนำเข้า
จากประเทศไทยผู้ท่านผู้ชมนี่กะ
วาง
เบิ่งมาแล้วกอดทั้งเนื้อทั้งในมัน
เอาปูเอาปูปูออกมาสองแผ่น
ไปไปเบิ่งเครื่องใน
นี่พื้นน้อยนั่น ยามันบ่เหียดอกครับซะ ที่ปูวางที่
นี่แหละท่านผู้ชม
ลงมากิน
รถอันสีขาวหรือว่ารถนวดเขาอยู่ทางประเทศลาวเนาะก็นำเข้าจากประเทศไทยคือว่าหั้นแหละ ซื้อมาประมาณแสนปลาย นำใส่ได้สามปีแล้วเนาะรถนี่ก็ได้
แก้วติดต่อเด้อเด้อใครอยากปั่น
เต็งเอาเต็งเอารถ
อืม
เห็นบ่ขนาดไปจ้างเขาด่ายังอีกตีจ้างมาด่าพอดีละ
บ่ อันนี้ข้าวหมดร้านซุมเฮานี่หมดน้ำมันประมาณเท่าใด
น้ำมันบ่
เออ
ยักแน่
เบิ่งก่อน
เขาตัดเขาเขาตัดกระหึง
เออ
เอาประมาณสามสิบลิตร
เกิน
ขัดไปตายใช่ได้ขัดปลาเนี่ยเมื่อล้านจะเอาสามสิบลิตรนั่น
บ่แบบว่าเบิ่งตามนี่แหละเนาะว่ามันสิหมด
มือไว้
บ่ได้
เท่าใด
ประมาณ
เนอะ
เบิดเท่าไรเนี่ย
น้ำมันนะ
เออ
ของเขา
ทุกครึ่ง
จักแล้ว
เขาตัดเลย
เอาปีแล้วเดี๋ยวเขาตัดได้ใส่
ประมาณตุ๊ ตุกครึ่ง
ทุกหนึ่งนะ
เขาตัดโดยเดียว
สิบลิตร
สิบสิบกว่าลิตรสิบห้าลิตร
เบิ่งเอาแน่น่ะ
เออประมาณสิบ ห้าลิตรเนาะท่านผู้ชม นี่แหละหมดนี่แหละจักสิได้จักกระสอบ
ถอคอนมันน่ะจอดใช่ไหมบ่
ประมาณประมาณวาง
อัตโนมัติ
ประมาณวางสองร้อยกระสอบนี่แหละ
ห่วงกับห้านี่กันเนาะ
มาแต่มัน ฮอดบ่จ้ะวะ เฮาว่าบ่อยากฮอด
น้ำมัน
พอดอยู่ได้หลายกว่าพี่เดียวนี่
แตกโซมขนาดเลยสุดน้ำมัน
มีแต่เฟือง
หาน้ำมันเลยมาคน มันเต้นแล้วบ่ กินเข้าไปแล้วมันเต้น
เร่งจนมือเอาไก่เด้อ เอากระบัก เอา
ผักดู
เอาปานเข่าเต็งไว้
ผักใช้
เอาจะเก่าคือเอาไปไกลๆอย่างนี้
กินกุ้งบ่ได้
โอ้ยอยู่นี่มันก็ใกล้แห้งแล้ว
กินอยู่สองคำของได้นี่อันตรายเลย
บ่ได้พยายามนี่สามเดือนแล้ว
บัดเข่าได้ค่ะ
เมื่อคืนนี่เขาเอาเออสบายดีสบายดี
นกสะกอนดำอย่าเพิ่มเบ้าอย่าเบ้ากันนี่ปกตินะคนงานอยู่หันอะไรข้าวดำมาสี่คน
โอ้ตก
ไว้แต่ที่นั่งอยู่
บ่พืชได้สายพันธุ์
อืม
อ้าวโธ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เติมกำลังบ่
บ่ได้บ่ได้เอาถอดข้อถอดข้อ
ลายงานจะแตกกัน คนงานทองกี่ดังนี่
ถอดรถถอดรถ
บุญเนี่ยลิอันนี้นะมันถ่ายออกมันว่าคนงานผม
บ่ได้ดอก
<laughs>
ง่ายอย่ามัน น้ำมันนะฮะบ่มีบ่อนออกดอก
เสื้อนะใส่แต่พี่แรกยังไม่ได้ผิดอยู่
แล้ว เอาจักตัวนี้มาละเนาะ จักละเนาะ
จักลากเอา
บ่ลากบ่ได้ได้
เดี๋ยวใส่ฟาดใหม่มันตึง
บ่ได้บ่ได้แก้มือซ้ำบ่หัน
ติดติดติด
แกงบ่ได้แล้ววะ
แห้งบ่ถึง
เจ็ดนะนี่
ฮะ
นี่นะไปเห็ดกัน
ขนาดรถไถมันยังเฮ็ดปีนแดง
โอ้บ่เฮ็ดก็ได้ดาแดงเลย
นักขนาดมันบ่
เออโอ้สายพานเบิดพ่วงอะนะเฮ้ยเนาะ
หมุนเบิดดีเนาะ
ปาด
มูลเบิดพ่วงอะนะมัน
จักสิแม่นจักอันจักเส้น
ตัวนี้เข้มแข็งเนาะ
ดำ ดำเขาว่าอัน
ตัวนี้แหละ
กำลังสิเริ่มท่านผู้ชม
เออสายพานออกมาแดงสายพานมา
เขาเจ้าสิเอารถไถไปอัน ดึงให้มันติดอันนี้ อัน รถปั่น อืม เบิ่งติดตามเบิ่งเขาเจ้าสิเฮ็ดแนวใด
มันตั้งราคาเบิด
มันตรงนี้มันค้างอยู่กับดำตรงนี้ สายยาวนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ บิดเด้อบิดเด้อ สายยาวเด้อนะ รถบ้าเด้อลุง บิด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  จับพี่มาจับหางรถไถพี่ บิดบิดบ่ได้ มาจับหางรถไถเออ เออนั่นแหละนั่นแหละ มือ เออป้ามือน่ะ มามาลุง
ได้แล้วท่านผู้ชมเสียงสิดังๆเนาะ ก็สิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปเทื่อละขั้น
ไปตามเขาได้ไหมมันพี่นี่นาจะสอบกันได้ไหมสามร้อยสอบ
บ่
ไปสองบาท
ถ้าใส่ใส่ใส่เต็มเต็มลง
มันได้
กำลังได้สามสอบท่านผู้ชมเสียงอันรถดังอะลิ เม็ดข้าวงามงาม งามอะลิเม็ดข้าวนะ ได้น้อยหนึ่งแล้วก็พักลงนะ เบิดละท่านผู้ชมกองหนึ่ง ข้าวนาไผ่ บ่ฮู้ว่าได้จักสอบเนาะจักหน่อยสิไปเบิ่งนำกัน ทำให้ ได้จักสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามกระสอบค่ะผู้ชม เขาอันน้าไผ่เนาะ เราปั่นก่อนได้สิบสามกระสอบ หน้าไห่เดียวท่านผู้ชมนี่ ได้สิบสามกระสอบหน้าไห่พายใหญ่มือที่ว่าเกี่ยวมืออันน่ะไห่สุดท้ายหั้นนะ นี่ บัดนี้ก็สิ ปั่นข้าวกองใหญ่เด้อท่านผู้ชมบัดนี้ ขอสัมภาษณ์แหน่นะไพ่
แล้วต้องห้ากระสอบมาใส่ครับ
เป็นอะไรดีใจบ่หน้าไห่หนึ่งได้สิบสามกระสอบ
ดีใจหลาย
อืม เมื่อนี่แม่นขายแล้วบ่
แม่น
โอ้ ยกโป้ยกโป้ เมื่อละขายเว้า
เมื่อไรก็ขาย
เออ
แต่งผัวใหม่
เฮ้ย
เอ้ย <laughs>
อืม
เพิ่งเหลียวแดงว่านะนะไพ่
พ่อบ่ได้ม่วน
นะไพ่ปีแรกนี่จะได้เท่าใดอันหน้าไห่เดียวนะ
อืมบ่ทันสัมภาษณ์แล้ว
ฮะ
หน้าไห่เดียวนะ หน้าไห่พายใหญ่นะ
ปีแล้วนี้ ปีแล้วนี้ได้สิบสองปีนี้ได้สิบห้า
ปีนี้ได้สิบสาม
สาวได้
อืม
หนับ